สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาพี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะมาเว้าหลายยายห่างจ้าพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าร้อยบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าร้อยบนงวดที่แล้วเพิ่นให้มา146เข้า1เนาะจ้าพี่น้องงวดนี้ร้อยบนระยะสั้นเพิ่นบอกว่า479มาตัวใดตัวหนึ่งหลักร้อยว่าซั่นจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าสรุป2ตัวบนของอาจารย์คมงวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า71เนาะจ้าพี่น้องงวดนี้มาตามต่อว่าอาจารย์คมให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะสรุป2ตัวบนกันล่างว่าซั่นจ้าอาจารย์คมเพิ่นว่าเพิ่นให้มา73 74 76 94 95 64 63และ85จากสรุป2ตัวบนละบนกันล่างของอาจารย์คมเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางอาจารย์คมอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์ปรีชาว่าสันจ้าเพิ่นว่าเน้นบนว่าสันจ้าพี่น้องเพิ่นว่า3ตัวเพิ่นให้มา856ว่าสันเนาะจ้าเนาะ2ตัวเพิ่นก็ตัดมาให้แล้วจ้า85 86และ56จากแนวทางอาจารย์ปรีชาเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เจาะเลขวิ่งบนของแอดเปิลพารวยเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วให้วิ่ง7ล่อง0เข่า7ออก71เนาะจ้าพี่น้องมาเบิ่งว่า16 ตุลาแอดเปิลพารวยให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะแอดเปิลพารวย16 ตุลาว่าสั่นเจาะเลขวิ่งเทิงว่าสั่นวิ่ง7ล่อง1ว่าสั่นจ้าผู้ว่าผู้ใดติดตามแนวทางเลขวิ่งแอดเปิลอยู่กับแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าสุมาอี้ล่างว่าสั่นจ้างวดที่แล้วสุมาอี้ให้เข้า83ตรงๆเลยเนาะจ้าเนาะวิ่ง8ล่อง3ว่าสั่นจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าแอดสุมาอี้เพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้16 ตุลาว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า ล่างเด่น4รอง2ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นก็ให้มา 42 49 40 41 52 59 50 และ 51 นี่คือชุดวินเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามแนวทางของแอดสุมาอีอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางในจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้อาจารย์โกยบ้านไร่ว่าซั่นจ้างวดที่แล้วอาจารย์โกยให้เข้า71ตรงๆข้างเทิงเลยเนาะจ้าพี่น้อง มาตามต่อจ้าว่าอาจารย์โกยบ้านไร่ให้อีหยังมาเนาะจ้างวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ16 ตุลาว่าซั่นจ้าอาจารย์โกยบ้านไร่เพิ่นบอกว่าเด่น9กับ6ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสองตัวเพิ่นก็ให้มา19 16 26 29 64 68 76 79 สามตัวเพิ่น519กับ719ว่าซั่นจ้าพี่น้องโตใดเพิ่นเน้นเพิ่นสิวงกลมสีแดงๆไว้เนาะจ้ะตอนนี้พี่น้องก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะจ้ะเนาะล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้เด่น7กับ5เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ให้มา34 37 54 57 74 94 95และ96เน้นสุดก็คือตัววงกลมเนาะจ้ะจากแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าอาจารย์กฤษดาว่าซั่นจ้าสามโตตรงว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็มี840ว่าซั่นตัดออกมากับ40ชุดเดียวเน้นๆเลยจากแนวทางของอาจารย์กฤษดาเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้า แนวทางรัฐบาลว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเม็ดเดียวว่าซั่นของพี่ควายคนโก้เนาะจ้าพี่น้อง52ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าวิ่งลูดหาบนล่างเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของพี่ควายคนโก้ว่าซั่นบ่ได้ติดตามแนวทางเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้ของอันนี้รัฐบาลว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้เขา83เนาะจ้าเนาะมาเบิ่งเพิ่นให้วิ่ง8และ83เนาะจ้ะมาเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้ะเนาะงวดนี้เพิ่นให้มาจ้ารัฐบาลว่าซั่นเด่น9เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ให้มา91 95และ96เลขวินเพิ่นก็มี1579ว่าซั่นจ้ะพี่น้องจากแนวทางของเพิ่นเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้า เด่นบนบ่ปักหลักว่าซั่นจ้ะของงวดที่แล้วของอาจารย์เอกสิทธิ์หลุดเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งงวดนี้จ้าว่าอาจารย์เอกสิทธิ์เพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้ะเด่นบนบ่ปักหลักก็มี5 6 8มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าจากแนวทางเด่นบนไม่ปักหลักผู้ใดรอเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะเนาะจากแนวทางเด่นบนไม่ปักหลักของอาจารย์เอกสิทธิ์อันงวดที่แล้วบ่เอามาให้เบิ่งเพิ่นหลุดเนาะจ้ะเนาะคันสมมุติว่าคันเพิ่นหลุดยายไพศรีก็สิเอางวดต่องวดนี้เป็นงวดแรกของเพิ่นเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ตักเงินว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วให้ 3 กับ 6 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เข้า 83 ข้างล่างเนาะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งงวดนี้ว่าตักเงินเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะ ตักเงินว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 16 ตุลาว่าซั่น 3 กับ 9 ว่าซั่นจ้า มาตัวใดตัวหนึ่ง บ่มาบนก็มาล่างว่าซั่น จากแนวทางของตักเงินส่วนมากสิบ่ค่อยหลุดเนาะจ้า เลขวิ่งตักเงินเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้า เด่นล่างทุเรียนว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วให้ 2 กับ 8 ว่าซั่น เข้า 8 ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ออก 83 จากแนวทางของอาจารย์รัฐเนาะจ้า มาเบิ่งว่า 16 ตุลาเด่นล่างทุเรียนให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้อง เด่นล่างทุเรียนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 1 กับ 9 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้า ผู้ใดมีตัวดีก็จับใส่ได้ของแนวทางของอาจารย์รัฐเนาะจ้าเนาะ จากแนวทางเด่นล่างเลขทุเรียนเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดประเสริฐว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มาเอาแบบว่าบ่อั้นเด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเพิ่นตัดให้แล้วเนาะจ้าเนาะ ก็เหลือแค่ 85 กับ 37 รอง 52 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ของอาจารย์ประเสริฐ จันทพันธ์ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ เด่นมาเพิ่นจากสี่ห้าชุดก็เหลือแค่สองชุดเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของเจ๊ฟองเบียร์ว่าซั่นจ้า บ่รู้ว่าสิแท้ แต่ว่ายายไพศรีว่าแท้ เพราะว่าเป็นตัวหนังสือเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ กะคันบ่แท้กะซ่อยเขียนมาบอกยายไพศรีนี่เนาะจ้าพี่น้อง จากแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 16 ตุลา 597 ว่าซั่นจ้า 97 น่าจะดังเนาะงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ จากแนวทางเลขฟองเบียร์ คันแม่นของปลอมก็เขียนมาบอกยายไพศรีนี่เด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นให้มาจังซี่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เลขลับว่าซั่นจ้า ของอาจารย์ ของคุณเตยเนาะจ้าพี่น้อง เลขลับสองตัวว่าซั่นจ้า เพิ่นให้มา 28 ว่าซั่นจ้า พิจารณาเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปแล้วจ้า หนูน้ำค่ะว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าแนวทางของหนูน้ำเนาะจ้าพี่น้อง สรุปสองตัวล่างว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นให้มาก็มี 29 25 26 69 65 66 19 15 16 กัน 10 18 36 60 และ 68 จากแนวทางหนูน้ำค่ะว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้อง จ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้า ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า